เอ้พ่อตาเพิ่นบ่ยอมเลยไปเอาอะไรได้เลยเอ้า ตอนเมื่อกี้ได้ยังก่อนนะอันนี้ได้กระจาดโจมเอ้าเดี๋ยวตาแล้วก็มาอีกเออ
Two ทดสอบ Check one two three
เอาเอาเชิญครับเชิญ
Two two ทดสอบ
ได้ของพร้อมได้บุญพร้อมโอ้ย ของรางวัลนี่ผมเสียรถหลายกว่าเงินทำบุญเออ เออ ยี่สิบบาทครับพี่คุณพี่ยี่สิบบาทว่าบ่แพงครับบ่แพงได้ของได้บุญน้ำได้ของน้ำ
ชื่อ ชื่อ
อาจารย์ช่วยแนะนำทีมงานหน่อยครับ
อ๋อครับ สวัสดีครับ ผมทีมงานรถแห่อีสานซาวด์ครับ อยู่สายโทห้าอำเภอบ้านกรวดครับ
เป็นรถแห่ใช้ตู้ของอะไรครับเนี่ย
อ๋อ เป็นใช้ตู้ของ Infinity Turbo แปรผัน สิบแปด นิ้วครับ
กี่ใบครับ
อ่า หน้าหกหลังหกก็รวมกัน สิบสอง ใบครับ
อ๋อแล้ว power ล่ะครับ
Power ใช้เป็น พี วี เจ แอล ยี่สิบเอ็ด นะครับ
อ๋อกี่แท่นครับ
อ่า สองแท่นครับ แท่นละขับ channel ละสามดอกครับ
อ่าแล้ว
แล้วก็จะมีมาตินนะครับ ขับสี่ channel นะครับ ก็ channel เอ่อแท่นแท่นละหน้าหนึ่งแท่นนะครับ หลังหนึ่งแท่นครับ ครับ ก็จะมี
แล้ว
ระบบก็จะประมาณนี้ครับ
เครื่องปรุงนะครับเครื่องปรุง
เครื่องปรุงก็จะมีคอร์สนะครับ คอร์สมาลานี่ แล้วก็ mix ก็เป็นดิจิไลครับ
อ่าแล้วถ้าจะสนใจติดต่องานเบอร์โทร
อ๋อติดต่อได้ที่อ่าเบอร์โทรนะครับ ศูนย์หกสอง ครับ หนึ่งสองสาม สามเก้าสี่สี่ ครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์นะครับเดี๋ยวค่ำคืนนี้เดี๋ยวรอชมผลงานนะครับ
ครับ ครับครับ ได้เจอเจอกันครับ
ขอบคุณครับผม
ครับ ครับ สวัสดีครับผม
ว่าพี่รักเจ้าเพียงใดเฝ้าห่วงใยอยู่ทุกวันเวลา ไม่อยากไม่ใช่กลัวเพื่อครอบครัวให้เกียรติเขาเป็นธรรมดา รอหน่อยนะพี่จะไปหาที่รักนะ น้อยใจ เป็นจังไหนพี่ก็ยังมีเจ้าเป็นจังไหนพี่ก็ยังมีเจ้าบ่เคยป่าเคยปล่อยอดใจคอยคอยเวลาพี่บางละทั้งน้องยางเหงาคอยและเจ้าหูกันอยู่สองคนหักกันมานั้นบ่มีรอยร้าวย อมเสียสาวให้ไม่แคลงใครทั้งที่รู้อยู่แก่ใจว่าพี่มีเมียแล้ว ยังอุตส่าห์ ยังบ่มียังบ่มี จบแล้วรถรักไม่ จาง บางคืนนอนละหัวใจโศกเศร้า คิดถึงเจ้าตอนกอดเมียกอดลูกลึกซึ้งด้วยความพันผูกรักเมียรักลูกแล้วยังเป็นห่วงเธอ บางคืนเพื่อเราเพื่อไปแล้วเราบางคืนเพื่อเราเพื่อไปแล้วเราเราเพื่อสิเจ้าจะเพื่ออะไรเพื่อทำ ให้พี่สมคิดหัวเราทั้งเพศแต่ มันแม่นบ่ ใจละถ้าโอกาสมี พี่รีบไปทันใด จะไปกอดน้องให้ชื่นใจ อะไรก็เมียพี่เหมือนกันความสัมพันธ์ละส เฮาอยากกลัวใครว่าชั่วกะช่างเขาชาวบ้าน รอพี่หน่อยอย่าถือว่าทรมานยังต้องการตะวันอย่าน้อยใจ ท่อนสุดท้ายเขาว่าจังไหน หาท่อนสุดท้าย
เป็นจังไหนถึงว่าเป็นเมียอายเป็นจังไหนถึงว่าเป็นเมียอายบ่หมายว่าปากไว้โอ้ทนผู้น้อยให้ใจอายแน่นอนพี่
คุณก็รอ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 พี่ก็รอไปจอบลอยให้ลงบ้าน เขียนถึงสาวจันทร์พบเพชรหมู่สาม แม่นว่า ถูกแล้วเศร้า
โอ้
ยังจำมูได้อยู่
จำโมได้อยู่ หมู่สามหมู่สาม
สายโท ห้าใต้
สาวอสมตัวนี้
อสม แม่นพอโรงพยาบาลมาเนี่ย พอนั่งอยู่หันแม่นบ่
พอยังดู
เดี๋ยวแต่งตั้งให้เป็นพอก่อน
ให้หมอนั่นเป็นพอรักษาการ
ตายแท้พอกู
ท่านผอพี่รับผลศิลป์เออ
เอ๊ะมีแต่วัยรุ่นเราน่าจะร้องเพลงวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยนะ
มีแต่วัยรุ่นเลย วัยรุ่นวัยรุ่นใช่ไหม
บอลวัยรุ่นเนี่ยบอลวัยรุ่นเนี่ย
บอลวัยรุ่นใช่ไหม
เออ
เอ
ได้บ่ได้บ่หูนะ
อ
ฮะ นี่แหละเพลงมันแล้ววัยรุ่นวัยรุ่นไอ้วัยรุ่นยกมือขึ้น
หมอเชษฐ์เชิญนะ เพลงนี้ไม่ได้ ไอ้คนเล่าหรอกว่าวัยรุ่นเลย
คนเล่าก็ลองได้ เปิดโมเจียมันจับรอมันพาปากมันนามันเคยกันระเบิดจากลูกกีทาอ้อยชื่อตามเกิด เรียนกำเนิดเกิดจะรัวสี
วัยรุ่นปราศัยสมัยสับไงเมียนมอเตอร์ไซค์จริงรัวแต่คะเนียแต่เมียนต้องชัวแต่เมียนต้องเจีย กับจุดเปลี่ยนคะเนียจนเวเลียนอง
โดนคันอยู่มันเคยกีทาแต่เต้าพระสราตามสลาข้างเรา แรกนึงแตรเฮากับกับของกาวโคยมาเนี่ยโคยมาเนี่ย
เดินเดาครับ
เอาใหม่ก็ได้ ใหญ่ต้องแน่แต่คือสักนิด ยาเสพติดลอยขึ้นตาเจียกฎหมายตามจับ โทษแหลกเนียระวังเจียละตั้งใส่ต้องกอง ส่งบิงบอลไม่รุ่นนุ่มสาวแต่ชอบดมกาวละอ้อยเลง จอโมลิงกีฬาหรือพัฒนากันน้องสรอ เมียนมาก็ตั้งปรองต้องใจ
แม่ไม้โกนมวยละบอลละตรุยดาดีแม่ไม้โกนปีละบอลใจปวนจันไลแม่ไม้โกนใบละบอลละใจหลอกกุดเรียกแม่ไม้โกนบุญพัดกำพลูนเสียตื่น
เพื่อนผมครับเพื่อนผมครับพอลาเมศ พิธีกรหน้าใส อัตชัยลาเมศ พิธีกรหน้า หน้าอะไร หน้าตาพิเศษ ลาเมศอัตชัย
อยู่ ใจกีตา
เดินพอสราตามสลาข้างเราดูกลึงเดินหน้าแสงแสงเขา ต้องกระบังกาวโค้ชมาเนี่ยโค้ชมาเนี่ย ใจตรงนี้ใจคือสักนิด ต้องยาเสพติดและคอยขึ้นตาเจียกฎหมายตามจับแต่ทนแดกเนียระวังอ้อยเจียละตั้งใส่ต้องปรองสมบิงบอลวัยรุ่นหนุ่มสาวชอบดมกาวละอ้อยลิงเจอจอโมลิงกีฬาหรือพัฒนากันน้องสรอไม่เมียนความสรอต้องสรอต้องใจ
ไปหลอดเสย
แท้แท้ละเธอแสมาข้างเวือด แท้แท้เธอแสมาข้างเวือด ใส่ลูกมันเกินละ
มีเพลงอะไรอีกมีเพลงอะไรอีก สวยขยี้ใจ
เอาซอยกันเด้ออสมจะ
ผู้ใดเต้นถ้า บอต่อยอดกฐินเนี่ยน่าจะเป็นหมันทุกคนนะผมมานะเออ
พูดให้ว่าท่านลงมาต่อยอดกฐิน ระวังเป็นหมัน
สวยขยี้ใจสาวแม่ห้างนางมา ตี ส่งมาใส่เกินเสิร์ฟ้าสวยเหลือเกินอยากได้ที แม่เจ้าที่มีลูกดี บอกดีดี พูดได้ได้ตัวสม คงเดียว ตามรักดี สนองวาสนา ให้อายแน่นา ได้ไหมคนดี สิพี่บุญ ขอบคุณมากครับ คนสวยของเรา เอ้ยหลงรักเธอเขาแล้วนะแม่ยอดยาเย็น หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแบบสตรีมือสอง สงเคราะห์พี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอาบุญ ยอดดวงใจได้โปรดรับรักพี่ ได้ไหม พี่จะขอสัญญาจะรักแก้วตาจนที่มาลาย เป็นคนสุดท้ายไม่มีลูกไม้หรอกนะ คน ดี ไหนวัยรุ่นวัยรุ่นยกมือขึ้นหน่อยครับ โอ้จัดตรงเป็นหน้าตาดีทุกคนเลย ยกเว้นพอละเมธคนเดียว พิธีกร พิธีกรหน้าตาพิเศษ มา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 ดิ มาเต้นอยู่ข้างนี้มาเต้นอยู่ข้างนี้ พิธีกรต้องเต้นด้วยกัน เอาเตรียมตัว โอ้พอออกมาแล้วพอออกมาแล้วยัน หลงรัก แล้วนะยอดใจ หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง เจ้าเป็นตลกเจ้าเป็นตลก อ่ะ สองพี่หน่อยน้องคิดแค่ว่าเอา บน เธอแล้วนะไม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ชายแม่สตรี สองครั้งพี่หน่อยน้องคิดเสียว่า บุญ ดวงใจได้โปรดรับรักพี่ ได้ ไหมแม่ พี่จะขอสัญญา รักแก้วตาที่มาลายให้เธอ คนสุดท้ายไม่มีลูกไม้ลูกนาคนดีอายุติ เป็นแม่ไม้ มาเป็น เมียพออ ละเม ได้ไหม คน ดี แม่ยอดใจ ไปได้เฉย รอบนี้เป็นรอบการกุศลครับ ทำบุญร่วมชาติได้ไหมฮะอาจารย์ทำบุญร่วมชาติ ไปแนวรำวงเลย ทำบุญร่วมชาติเพลงนี้พอน่าจะได้ ขึ้นขึ้นมาแทนเดียวเดี๋ยวพอลงไงเลยเพราะว่ามันขึ้นยากมันขึ้นยาก ขออนุญาตครับเอ่อ เอ่อใครเอาน้ำยาล้างหัวเทปมาให้ครับ
โอ้ครับ คือครับ รอบต่อไปครับท่านกำนันรอบกับผู้ใหญ่บุภาเหมามาฮะ ทำบุญกฐินร่วมกันนะฮะเพลงนี้ชื่อเพลง ครับ
ชื่อว่า
โอนน้ำยาล้างหัวเทพคือใจหลายเถอะ โอ้ น้ำยาดีจริง
โอ้แซ่บอีหลีแซ่บอีหลี
สนุกสนานต่อครับด้านหน้าเวทีครับท่านกำนันรอบกับผู้ใหญ่บุภาเหมามา
อย่าอย่าท่านใส่
จ้ะ
จากก่อนเราเพียงผู้เพียงเก็บดอกไม้หนึ่งต้น แต่ว่าเราสองคน ไม่สนใจใส่บาตรรวมทานชาตินี้เราสองเราสองจึงต้องโศกสัน รักกันชอบกันไม่ได้กันบุญเรานั้นไม่มี
ที่จะทำบุญต่อทุนไว้ตามน้องชาติหน้า
เสียงชายเมืองสิงห์หน่อยสิ
นี่พิจารณา
ชายเมืองสิงห์
ก่อนนะน้องจากคนนี้ น้องตา น้องจากต้องได้ปราณี ขอหอมสักสามสี่ทีโอ้พี่ พี่ต้องจากลา พี่ชาย
ที่จาก
เจ้า
ก็ได้กัน
เฮ้ยเฮ้ย
ที่จะอุทิศตน โกนหัวนุ่งห่มผ้าไตร อโหสิกรรมเถิดนาถ้าพี่พลั้งไป บุญดีพบกันชาติใหม่อย่าได้อย่าได้อาวรณ์
ที่บวชเป็นพระ
สาธุสาธุ
จะมาบิณฑบาตโปรดเจ้า ถ้าหากนงยาว
แม่เยาแม่เยา
ใส่ข้าวแล้วไปจะเอา
ไปไหนแล้ว
ขอ ชาตินี้วันนี้ แม่เยาอย่าเพิ่งกลับก่อนนะ ให้ย้อนย้อนมาต่อยอดด้านหน้าเวที
วันนี้มีความสุขมากครับ ที่ได้มาเยี่ยมเยียนจันทเพชรของเรา แต่ว่า นักร้องที่นั่งอยู่ข้างๆระวังตัวให้ดีนะครับเดี๋ยวผมจะเชิญมาแล้ว
มาแล้วครับต่อยอด
ขอบคุณหลายๆท่านผู้ใหญ่ไว้ไหน พ่อแม่พี่น้องช่วยกันมาครับ ไม่ได้นับนะครับที่บวชเป็น
เนี่ย
จะมาบิณฑบาตโปรดเจ้า
พี่ชายมาเองฮะ
ถ้าหากนงเยา ใส่เหล้า
ไหว
เอาไว้ก่อน
นิดเดียวนิดเดียว
อาจมีวันนี้ ไม่ถึงบางอ่อน ขอลางามอ่อนด้วยอาวรณ์แม่รักน้อง พี่อ่อนใจ ขอบคุณมากครับ สำหรับสาวเสื้อดำ
นายครับด้านหน้าเวทีเขาว่านายเสียงเหมือนชายเมืองสิงห์เลยฮะ
พูดไรวาวะ
ผู้ผู้ใดวะ
พูดไรวาวะ
เพลงอะไรวันนี้เราเล่นสดเลยนะครับดนตรีสด
เราเล่นสด
นายอำเภอร้องสดสดไม่มีแค่ช่องฟิตนะฮะ
ว่าจังไหน มืออื่นก็พอกัน
นี่ มือมือก็นะ
โอ้ยเขามีแฟนคลับหลายเลยเนาะ
สุดยอดครับ
เขามีแฟนคลับหลาย
ครับ
อืมเขายังคิดบอกว่าที่ห้องเพลงเสียง
นายครับหน้าเวทีมีแต่คนโสดครับชวนเขาแต่งงานดีกว่า
เออ
เอาสักหน่อยครับ
แต่งแต่งรอบไหนนะ
ผู้ใหญ่เป็นตัวบาลาหมอมาแล้วหมู่สองทีมงาน
ขอบคุณครับท่านผู้ใหญ่บัวผา คนสวยของเรา ไม่น้องไม่แต่งงานจะอยู่อีกนานเท่าไร จะครองโสดความสาวให้หนาวใจไว้คอยใครเล่า นา
ประเดี๋ยวก็แก่เกินการ มันเหลือขึ้นคานเกยชา ใครจะมาเมียงมองแอบหมายตาตนไว้ชรายอนยาน
แต่งงานเถิดน้องอย่ามัวแต่มองข้ามผ่านเดี๋ยวตายไปยมมาบานไม่ต้องตามขึ้นสวรรค์เลยน้อง
ทำไมน้องไม่แต่งงาน หรือต้องการคนหล่อ
รูปร่างของพี่พอดีพอมาเถิดน้อง มาแต่งงานกัน
ขอเสียงคนดีหน่อยเร็ว สุดยอด
อสมอยู่ไหนอสมยกมือขึ้นครับ แต่งงานเถิดน้อง อย่ามัวแต่มองข้ามผ่านเดี๋ยวตายไปยมมาบานไม่ต้องตาอดขึ้นสวรรค์เลยน้อง
ทำไมน้องไม่แต่งงาน หรือน้องต้องการคนหล่อ รูปร่างอย่างท่านที่พอมาเถิดน้องมาแต่งงานกัน
ผู้สาวจับมือเจ้าแล้วผู้สาวจับมือแล้วขอแต่งงานแล้วขอแต่งงานแล้ว
ก็ตามอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่ง ตาปริบปริบ
ปริบปริบ
น้องอายุสามสิบ
น้องอายุ สามสิบหรือสี่สิบ
สามสิบดูที่ยังสวย
เต้นเต้นตังน้องเอ้ยเขาจากขาวดังอมวย ยิ้มยังหวานเสียด้วยฟ้าป่วยยังมองตาแป๋ว
โอ้ใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว
ยังไม่มากยังไม่มาก
สามสิบยังแจ๋ว
ยี่สิบเองยี่สิบเอง
แจ๋วจะจนนาที
โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตันน้องเอ้ยมันเราเมื่อตอน ยี่สิบ
ยี่สิบ
น้องอายุ ยี่สิบ ยี่สิบ
ดูสิยังสวย
พี่แต่หน้าตาอ่อนๆหน้าตาอ่อนมากเลย
สุดยอดนะ
เพราะว่าบริจาคกฐินหลาย
โอ้ใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว ยี่สิบยังแจ๋ว ยังแจ๋ว